มาครับทุกคนและนี่คือ choc ball ครับ
มาทำขนม choc bomb ให้เหมาะกับเทศกาลต้อนรับหน้าหนาวกันครับ
อ๋อ winter สุดๆ
Let's get it จะบอกว่าต้อนรับหน้าหนาวก็อาจจะไม่ได้เพราะประเทศไทยมันก็ร้อนตลอดเวลานะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ เอาเป็นว่าละลายช็อกโกแลตผสมน้ำมันมะพร้าวนิดหนึ่งแล้วเราก็มาหยอดใส่โมกัน ที่ในการทำเราก็ต้องใช้แปรงหรือช้อนปาดเขาให้ทั่วพื้นที่นะ ต่อด้วยการจับเขาแช่ตู้เย็นสัก 10 นาที เพียงเท่านี้เขาก็จะออกมาเซ็ตตัวดีแล้วครับ แล้วส่วนตัวผมนะก็แนะนำให้ทาช็อกโกแลตซ้ำแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นอีกสักรอบให้เขาหนาๆหน่อย ตอนแกะออกมามันจะได้ไม่แตกง่ายจนเกินไปนะครับ ที่พอถึงตอนนี้ก็ be creative ได้เลย มีขนมขนมอะไรก็ใส่ลงไปเลยฮะ พร้อมเตรียมกระทะตั้งไฟไว้ข้างๆฮะ เอาไว้ใช้สำหรับละลายช็อกโกแลตให้ด้ามเขาติดกันแบบนี้ครับ ที่เราจะตกแต่งตามใจชอบยังไงก็จัดไปเอาให้เขาสวยงาม แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็ให้เตรียมนมร้อนมานะครับ ที่เมื่อเราได้หย่อน choc bomb ลงไปปุ๊บเขาก็จะแตกตัวออกมาปั๊บแบบนี้เลยครับ
รสชาติของหน้าหนาว รสชาติของแบบช็อกโกแลตมัชเมลโล่ขนมเด็กๆนะครับ